สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่คริสNERDหนัง podcast episode ที่ สอง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเจ็ด วอลต์ดิสนีย์ได้สร้างภาพยนตร์แอนิเมชันยาวเรื่อง Snow White and the Seven Dwarfs หรือ Snow White กับคนแคระทั้ง เจ็ด ซึ่งกลายเป็นภาพยนตร์คลาสสิกที่มีชื่อเสียงดังไปทั่วโลก แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม ไม่ใช่ทุกคนที่จะประทับใจกับภาพยนตร์เรื่องนี้ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง J.R.R. Tolkien และ C S LEWIS นักเขียนที่มีชื่อเสียงในยุคนั้น ทั้งสองได้มีความคิดที่ไม่ดีต่อภาพยนตร์เรื่อง Snow White โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำเสนอเรื่องคนแคระภายในเรื่อง เราต้องทำความรู้จักทั้งสองคนนี้ก่อน คนแรกก็คือ J.R.R. Tolkien คนที่เขียนนวนิยายปกรณัมเรื่อง The Hobbit กับ The Lord of the Ring และผลงานอื่นๆอีกมากมายที่เกี่ยวข้องกับ Middle Earth และอีกท่านหนึ่งที่เป็นสหายของ J.R.R. Tolkien นั่นคือ C S LEWIS ซึ่งเป็นคนที่เขียนนวนิยายเรื่องนาเนีย โทคีนและเลวิสเป็นนักเขียนที่มีความสนใจในด้านตำนานและนิทานพื้นบ้านของยุโรป โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องราวของคนแคระในตำนานนอร์ส โทคีนมีความคิดเห็นว่าคนแคระควรเป็นกลุ่มชนที่มีความจริงจัง และมีประวัติศาสตร์เชิงตำนานที่ลึกซึ้ง ในขณะที่ลิวิสเห็นว่าคนแคระควรเป็นคนที่น่าเกลียดในแบบที่ควรเป็น ไม่ใช่แบบที่ดิสนีย์นำเสนอออกมาลิวิสวิจารณ์คนแคระใน Snow White ว่าน่าเกลียด แต่มันไม่ใช่แบบที่ควรจะเป็น เขายังวิจารณ์เรื่องปาร์ตี้แจ๊สของคนแคระว่ามันแย่มาก และไม่ชอบการออกแบบตัวละครและดนตรีในภาพยนตร์เรื่อง Snow White และโทคีนเองก็ไม่ชอบการนำเสนอคนแคระในรูปแบบตลกขบขันและไม่จริงจัง ซึ่งทำให้เขารู้สึกว่าดิสนีย์กำลังบิดเบือนเรื่องราวที่เป็นเชิงตำนานให้กลายเป็นเรื่องราวสำหรับเด็ก และเมื่อท่านผู้ชมฟังมาถึงจุดนี้ ท่านผู้ชมอาจจะสงสัยว่า C S LEWIS กำลังพูดคำว่าน่าเกลียดนั่นเป็นการเหยียดหรือไม่ แต่ความจริงแล้วคำว่าน่าเกลียดในบริบทของ C S LEWIS คือการวิจารณ์ภาพยนตร์เรื่อง Snow White ซึ่งไม่ได้มีความหมายในเชิงเหยียดหรือดูหมิ่นบุคคล แต่เป็นการแสดงความไม่พอใจต่อการออกแบบตัวละครคนแคระในภาพยนตร์เรื่องนี้ ซึ่งเขามองว่าไม่สอดคล้องกับภาพลักษณ์ที่ควรจะเป็นตามนิทานพื้นบ้าน และตำนานที่พวกเขาคุ้นเคย C S LEWIS ได้เขียนในจดหมายของเขาในวันที่ สิบเอ็ด มกราคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า ว่า คนแคระควรจะดูน่าเกลียด แต่ไม่ใช่แบบที่เราเห็นในภาพยนตร์เรื่อง Snow White โดยคำว่าน่าเกลียดในที่นี้หมายถึงลักษณะดั้งเดิมของคนแคระในตำนาน ซึ่งมีรูปลักษณ์ที่โดดเด่น ดุดัน เจ้าเล่ห์ หรือมีความจริงจังมากกว่าที่ดิสนีย์นำเสนอออกมาในรูปแบบตลกขบขัน เช่น ใบหน้าที่บวม ใบหน้าที่ดูเมาเมา และดูเหมือนตัวละครตลกตกต่ำ การที่ดิสนีย์นำเสนอคนแคระในรูปแบบนี้ทำให้ C S LEWIS และ J R R. Tolkien ไม่พอใจ ดังนั้น การใช้คำว่าน่าเกลียดไม่ได้มีเจตนาที่จะเหยียดถึงบุคคลหรือคนกลุ่มใดก็ตาม แต่เป็นการวิจารณ์เชิงศิลปะวัฒนธรรม เกี่ยวกับการดัดแปลงตัวละครให้แตกต่างจากต้นฉบับในตำนาน ทั้งสองเห็นว่าดิสนีย์ทำการดัดแปลงเรื่องราวพื้นบ้านในตำนานให้มันดูง่ายเกินไป และเหมาะสำหรับเด็กมากเกินไป ซึ่งทำให้เกิดความขาดความลึก และขาดความจริงจังของเรื่องราวดั้งเดิม โทคีนยังวิจารณ์ว่าดิสนีย์ใช้ธุรกิจที่ไม่เหมาะสม และเห็นว่าผลงานของดิสนีย์เป็นผลงานที่มาจากสตูดิโอที่พยายามทำให้ดูน่ารักน่าหลงใหลมากเกินไป ความคิดเห็นของโทคีนเกี่ยวกับดิสนีย์ โทคีนเป็นคนที่มีความคิดเห็นที่ไม่ดีต่อวอลต์ดิสนีย์เป็นอย่างมาก โทคีนได้เรียกดิสนีย์ว่าเป็นพวกที่มักง่าย และเห็นว่าผลงานของดิสนีย์เป็นผลงานที่บิดเบือน และเป็นผลงานที่สิ้นหวัง และ J.R.R. Tolkien ยังแสดงความไม่พอใจต่อการดัดแปลงเรื่องราวพื้นบ้าน และตำนานของดิสนีย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำให้เรื่องราวเหล่านั้นง่ายเกินไป และเหมาะสำหรับเด็กมากเกินไป ความคิดเห็นของ C.S. LEWIS เกี่ยวกับดิสนีย์ เลวิสไม่ชอบการนำเสนอคนแคระใน Snow White และวิจารณ์การออกแบบและดนตรีในภาพยนตร์เรื่องนี้ และเลวิสได้แสดงความคิดเห็นที่ไม่ดีเกี่ยวกับการศึกษาและพื้นฐานทางสังคมของดิสนีย์ โดยเลวิสเรียกพวกดิสนีย์ว่าเป็นพวกโง่ตื้นเขิน หาข้อมูลเชิงลึกไม่เป็น โดยสรุปแล้วโทคีนและเลวิสมีความคิดเห็นที่ไม่ดีต่อดิสนีย์และสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการนำเสนอคนแคระในรูปแบบที่ตลกขบขันไม่จริงจัง ทั้งสองคนมีความคิดเห็นที่ตรงกัน คือดิสนีย์ทำการดัดแปลงเรื่องราวพื้นบ้าน และตำนานต่างๆให้ง่ายเกินไป และเหมาะสำหรับเด็กมากเกินไป ซึ่งทำให้ขาดความลึกและความจริงจังของเรื่องราวดั้งเดิม การวิจารณ์ของทั้งสองคนนี้สะท้อนให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่างการสร้างสรรค์ผลงานของดิสนีย์กับโทคีนและเลวิส ซึ่งทั้งสองมองว่าเรื่องราวพื้นบ้านและตำนานควรเป็นเรื่องที่มีความจริงจัง ลึกซึ้ง และมีเสน่ห์ในรูปแบบของมันเอง ซึ่งแตกต่างจากในแบบที่ดิสนีย์นำเสนอออกมา สิ่งที่คริสNERDหนังอยากจะเสริมระหว่างความแตกต่างของคนแคระใน Snow White และคนแคระในปกรณัมของ J.R.R. Tolkien ในรูปพหุพจน์ของ Dwarf ในปกรณัมของโทคีนใช้คำว่า Dwarf ที่สะกดด้วย D W A R V E S ซึ่งหมายถึงกลุ่มชนอื่นที่มีรูปร่างเตี้ยกว่า มักจะตัวหนากว่ามนุษย์และมักจะหลงไหลในทองคำ ในขณะที่คำว่า Dwarf ที่ใช้สำหรับใน Snow White ที่สะกดด้วย D W A R F S ใช้สำหรับคนแคระที่หมายถึงการมีอาการแคระ ดังนั้นจึงสรุปได้ว่าความแตกต่างระหว่างคนแคระใน Snow White คือคนแคระที่มีภาวะแคระ แต่คนแคระในปกรณัมของโทคีนคือคนที่มีรูปร่างเตี้ยกว่ามนุษย์ปกติ และโตตันกว่ามนุษย์ปกติ ซึ่งไม่ได้มาจากภาวะแคระ ความแตกต่างของคนแคระและความแตกต่างของผู้เขียนปกรณัมและวรรณกรรมที่มีต่อดิสนีย์คำวิจารณ์ของพวกเขาไม่ได้มีเจตนาเพื่อการดูถูกหรือเหยียดหยามแต่เพียงใด แต่เป็นการวิจารณ์เชิงสร้างสรรค์ และเน้นย้ำถึงความสำคัญของการสร้างสรรค์เรื่องราวที่มีความหมายความซื่อตรงต่อเรื่องราวดั้งเดิม คำวิจารณ์ของทั้งสองคนไม่ได้มีมาเพื่อความแตกแยก แต่เป็นมุมมองที่แตกต่างระหว่างผู้เขียนกับผู้ผลิตหรือผู้ดัดแปลงเรื่องราว ในฝั่งของโทคีนและ C.S. LEWIS ที่เป็นหัวอนุรักษ์นิยมกับดิสนีย์ในสมัยนั้นที่เน้นถึงการดัดแปลงเพื่อให้คนรุ่นใหม่เข้าใจง่าย ความหวังดีและเจตนาที่ดีของทั้งคู่ที่แตกต่างกัน J.R.R. Tolkien ผู้เขียนปกรณัมอันยิ่งใหญ่ เรื่องราวของ The Hobbit และ The Lord of the Ring และเรื่องราวต่างๆมากมายใน Middle Earth C S LEWIS ผู้เขียนนาเนีย และผู้ที่เขียนหนังสือมากมาย ปัจจุบันผลงานนาเนียที่เป็นเวอร์ชันภาพยนตร์ก็อยู่ภายใต้ในมือของดิสนีย์ทำให้เราเห็นว่าความคิดเห็นที่แตกต่างระหว่างผู้เขียน ซึ่งเป็นเรื่องราวในอดีตนี้ไม่ได้สร้างความแตกแยก แต่เป็นการเสริมสร้าง และเรื่องราวนี้เป็นบทเรียนที่ทำให้เราทุกคนได้รู้ว่าความคิดเห็นที่แตกต่างไม่จำเป็นต้องเป็นศัตรูกัน ความคิดเห็นที่แตกต่างไม่จำเป็นต้องสร้างการทำลายและการต่อสู้กันและกัน การเคารพในความคิดและความคิดเห็นที่แตกต่าง เราสามารถอยู่ร่วมกันได้ และสามารถเป็นหนึ่งเดียวกันได้ ความแตกต่างจะสร้างการเปลี่ยนแปลง และความคิดเห็นที่แตกต่าง คือความสร้างสรรค์ ความหลากหลาย และการเสริมสร้างของกันและกัน ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของผู้เขียนอันยิ่งใหญ่ทั้งสอง ที่มีต่อ Snow White กับคนแคระทั้งเจ็ดและ Walt Disney ขอบคุณทุกท่านที่ฟังมาถึงจุดนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อติดตามเรื่องราวต่างๆ มากมายจากคริสNERDหนัง ในวันนี้ ผมต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับฟังครับ